เปิดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เอาเป็นข้อ ข้อสี่นี่นะครับก่อนเลย หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบครับข้อสี่ ขั้นแรกของการใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ให้ เรา ดูตัวสุดท้ายนะครับที่ไม่มี x เนี่ยครับ ก็คือสิบสอง ว่าสิบสองนั้นมีอะไรเป็นตัวประกอบบ้าง เราก็จะเขียนออกมาว่าสิบสองมีตัวประกอบคือ มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สามสี่ หกแล้วก็สิบสอง ขั้นต่อไปนะครับถ้าเราจำได้เมื่อวาน ให้เราหา p ของพวกนี้ฮะ แต่ต้องคิดทั้งบวกและลบ p หนึ่งไม่ออก ก็ไป p ลบหนึ่ง อะไรคือออก หาจนกว่ามันจะได้ศูนย์ ถ้าเราลอง p หนึ่ง ก็จะกลายเป็นหนึ่งกำลังสามลบสามคูณหนึ่งกำลังสอง ลบสี่คูณหนึ่ง บวกสิบสอง น้องๆครับคิดออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ สิบสามลบเจ็ดนะครับเหลือหก ไม่ได้ คิดจนกว่ามันจะได้ศูนย์ ก็ไปที่ p ลบหนึ่งบ้าง ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ลบสามคูณลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสี่คูณลบหนึ่ง แล้วบวกสิบสองครับ มันจะได้เป็นลบหนึ่งบวกโทษทีครับลบสามบวกสี่แล้วก็ บวกสิบสองซึ่งยังไม่ได้ศูนย์ เราก็ขยับไปที่ พี สองครับ พี สอง สองกำลังสามลบสามคูณสองกำลังสอง ลบสี่คูณสองบวกสิบสอง มันจะกลายเป็นสองกำลังสามได้แปด สองกำลังสองได้สี่ สี่สามสิบสองลบแปดบวกสิบสอง ได้ศูนย์น้องๆครับชัยโยเจอแล้วดีมาก น้องครับ เราจะเห็นว่าพอเราแทน x ด้วยสองเนี่ยมันได้ศูนย์แสดงว่า x ลบ a คือ x ลบสองเป็นตัวประกอบ ของ px เป็นตัวประกอบ ขั้นต่อไปนะครับถ้าเราจำได้เมื่อวานเนี่ยเราก็หารสังเคราะห์ การหารสังเคราะห์เนี่ยให้เอาสัมประสิทธิ์ นะครับของตัวตั้งเรียงดีกรีจากมากไปหาน้อยเนี่ย เขียนไว้เลยนะครับหนึ่ง ลบสาม ลบสี่ สิบสอง หารสังเคราะห์นะครับ a คือ a คือสองครับ a คือสอง a คือสอง ขั้นแรกของการหารสังเคราะห์ให้ดึงหนึ่งลงมา แล้วเอาสองไปคูณหนึ่งได้สอง เอามาบวกกันครับลบสามบวกสองได้ลบหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง เอามาบวกกันครับได้ลบหกสองคูณลบหกได้ลบสิบสองเอามาบวกกันครับได้ศูนย์ เมื่อวานก็จะบอกว่าไอ้ตัวเลขข้างล่างเนี่ยพอเราได้เสร็จเราต้องทราบด้วยว่ามันคืออะไร ตัวเลขตัวสุดท้ายเนี่ยจะคือเศษครับ ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรีศูนย์ลบหก x กำลังศูนย์ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรีหนึ่งลบหนึ่ง x กำลังหนึ่งไอ้ตัวนี้จะเป็นสัมประสิทธิ์ของดีกรีสองครับหนึ่ง x กำลังสอง นี่คือผลหารครับเศษคือศูนย์ ตัวตั้ง หารด้วยตัวหารเท่ากับผลหาร ในทางคณิตศาสตร์เราจะสามารถเขียนว่าตัวตั้ง เท่ากับ ตัวหาร คูณด้วยผลหาร ตัวหารคือ x ลบสอง ผลหารคือ x กำลังสองลบ x ลบหก แบบนี้ครับ อะไรคูณกันได้ลบหกบวกกันได้ลบหนึ่ง อะไรคูณกันได้ลบหกบวกกันได้ลบหนึ่ง x ลบสามคูณ x บวกสอง อ่านี่คือคำตอบ ของข้อสี่ ทีนี้เรามาดูต่อในข้อที่ห้านะครับแล้วเดี๋ยวหก เจ็ด แปด เก้าขอให้น้องทำเองละที่จะอธิบายข้อนึงคือข้อสิบ ข้อห้า x กำลังสาม ลบสิบเก้า x ลบสามสิบ ขั้นแรกทำไงครับพิจารณาตัวประกอบของค่าคงที่ที่ไม่มี x ก็คือสามสิบ เขียนว่าอะไรสามสิบมีตัวประกอบคือ สามสิบมีตัวประกอบคือ มีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก สิบ สิบห้า แล้วก็สามสิบ เรามาหา p ของแต่ละตัวโดยคิดทั้งบวกและลบ จนกว่ามันจะได้ศูนย์ได้ศูนย์แล้วเราดีใจชัยโย p หนึ่งพร้อม หนึ่งกำลังสามลบสิบเก้าคูณหนึ่ง ลบสามสิบคิดเลขออกมามันจะได้ติดลบสี่สิบแปด ยังแซด ยังไม่ได้ศูนย์ยังแซด ต่อไป p ของลบหนึ่ง ไปคิดเองแล้วก็ยังแซด ไม่ได้ ต้องเป็น p ของลบสองนะครับ นะพี่แบงค์รับแล้วนะลบหนึ่งกับสองเนี่ยพี่แบงค์คิดในใจละคิดลบสองเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสาม ลบสิบเก้าคูณลบสอง แล้วก็ลบสามสิบน้องๆครับลบสองทั้งหมดกำลังสามได้ลบแปด ลบคูณลบเป็นบวกสามแปด ลบแปดบวกสามแปดได้สามสิบ สามสิบลบสามสิบได้ศูนย์ใช่โย แต่ใช่โยอย่างเดียวไม่ได้อย่าลืมว่ามันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบของโจทย์นะครับ x ลบ a a ในที่นี้คือลบสอง x ลบกับลบสอง หรือ x บวกสองนั่นเอง x ลบกับลบ a เอ่อ x ลบกับ a เป็นตัวประกอบของโจทย์แต่ a คือลบสองแสดงว่า x บวกสองเป็นตัวประกอบขอบังนิดนึงนะแป๊บนึง เป็นตัวประกอบ ขั้นต่อไปคืออะไร หารสังเคราะห์ หารสังเคราะห์ ขั้นต่อไปคือการหารสังเคราะห์ อ่าเตรียมตัวครับ การหารสังเคราะห์ทำไงระวังนะ x กำลังสองไม่มีต้องใส่ศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง x กำลังสองไม่มีใส่ศูนย์ x กำลังหนึ่งคือลบสิบเก้าสัมประสิทธิ์ของมันตรงนี้เป็นลบสามสิบ หารสังเคราะห์ด้วย a ข้อนี้ a เป็นลบนะ ทำนี้ครับทำนี้ เป้าหมายของการเรียนในวันนี้คือ การแยกกรอบพหุนามโดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ โอเคนะนี่คือเป้าหมายของการเรียนเพราะพี่แบงค์จะสอนหลายข้อ ดึงหนึ่งลงมาครับเด็กตรังดีมากครับ ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสอง ศูนย์บวกลบสองได้ลบสองครับเด็กตรัง ดีใจครับที่เด็กตรังได้ดูพี่แบงค์ออกทีวี ลบสองคูณลบสองได้สี่เคเบิลหาดใหญ่ หลายคนอาจจะได้ดูนะครับลบสิบเก้าบวกสี่ได้ลบสิบห้า เอาลบสองคูณลบสิบห้าได้สามสิบ เอามาบวกกันแล้วได้ศูนย์ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าแค่นี้นะครับไอตัวนี้คืออะไรครับขวาสุดคือเศษครับ ตัวเลขต่อไปคือสัมประสิทธิ์ของดีกรีศูนย์ครับลบสิบห้า ตัวต่อไปนะครับสัมประสิทธิ์ของดีกรีหนึ่งลบสอง x ตัวต่อไปนะครับสัมประสิทธิ์ของดีกรีสองคือ x กำลังสองนี่แหละครับ นี่คือผลลัพธ์ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์ของเราคือ x กำลังสาม ลบสิบเก้า x ลบสามสิบ มีค่าเท่ากับ x บวกสองเป็นตัวประกอบ คูณด้วยผลหารคือ x กำลังสองลบสอง x ลบสิบห้า ทำความเข้าใจครับ อะไรคูณกันได้ลบสิบห้าบวกกันได้ลบสอง อะไรครับ อะไรครับลบห้ากับอะไรครับบวกสามลบห้ากับอะไรครับบวกสาม เรียบร้อยครับ x บวกสองคูณ x ลบห้าคูณ x บวกสาม นี่คือข้อห้า หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สิบ x กำลังสาม บวก x กำลังสอง ลบสิบสี่ x ลบยี่สิบสี่ อ่าทฤษฎีบทเศษเหลือครับ px หารด้วย x ลบ a เหลือเศษ pa เราจะหา pa ที่มันได้ศูนย์แล้วบอกว่า x ลบ a เป็นตัวประกอบ หนึ่งของโจทย์นะครับ โดยการที่จะหา pa นั้นเราไม่ได้หา a แบบอะไรก็ได้นะครับเราต้องพิจารณาตัวเลขตัวหลังคือยี่สิบสี่ ว่ามีตัวประกอบคืออะไรบ้าง ยี่สิบสี่มีตัวประกอบคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปดสิบสองยี่สิบสี่ ต่อไปนะครับเราจะหา พี เอ นะครับที่มีค่าเท่ากับศูนย์ถ้าน้องลองแทน x ด้วยหนึ่งนะครับ มันจะไม่ได้ศูนย์นะครับถ้าลอง x ด้วยลบหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ต้องลอง x เป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ เท่าไหร่ถึงได้ สองได้ไหมสอง สอง ก็ไม่ได้ลบสองล่ะลบสองกำลังสามได้ลบแปด บวกสี่ บวกยี่สิบแปดนะลบสองคูณลบสิบสี่ ได้ไหม ได้ สรุปแล้วก็คือแทน a โทษทีครับแทน x ด้วยลบสอง ลบสอง ทั้งหมดกำลังสามนะครับ บวกลบสองทั้งหมดกำลังสอง ลบสิบสี่คูณลบสอง แล้วก็ลบยี่สิบสี่ ก็จะกลายเป็นลบสองทั้งหมดกำลังสามได้ลบแปด แล้วก็บวกกับสี่ แล้วก็บวกกับยี่สิบแปด แล้วก็ลบกับยี่สิบสี่ คิดเลขออกมาแล้วเนี่ย มันได้ออกมาเป็นศูนย์ครับใช้โย ที เอ นะครับได้ศูนย์แล้วแสดงว่า x ลบ a ในที่นี้คือ x ลบกับลบสอง หรือ x บวกสองนั่นเองครับเป็นตัวประกอบครับ ขั้นต่อไปคือการหารสังเคราะห์ ขั้นต่อไปคือการหารสังเคราะห์ ปึ๊บ ขั้นต่อไปคือการหารสังเคราะห์ อ่าเปลี่ยนตัวนะครับ การหารสังเคราะห์เขียนสัมประสิทธิ์ครับตรงนี้มีทุก x เลย x กำลังสาม x กำลังสอง x กำลังหนึ่ง x กำลังศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ลบสิบสี่ ลบยี่สิบสี่ หารสังเคราะห์ด้วยลบสอง ดึงหนึ่งลงมาครับ เอาลบสองคูณหนึ่งได้ลบสอง หนึ่งบวกลบสองได้ลบหนึ่งลบสองคูณลบหนึ่งได้สอง ลบสิบสี่บวกสองได้ลบสิบสอง ลบสองคูณลบสองได้ยี่สิบสี่เอามาบวกกันได้ศูนย์ เอามาบวกกันได้ศูนย์ เอามาบวกกันได้ศูนย์ ทำความเข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น เศษใช่ไหม เศษจากการหาร ไอตัวนี้เป็น ลบสิบสองตัวนี้เป็นลบหนึ่ง x ทันนะแล้วก็ไอตัวนี้เป็นหนึ่ง x กำลังสอง นี่ น้องๆครับโจทย์ข้อนี้คือ x กำลังสาม บวก x กำลังสองลบสิบสอง x เออโทษทีฮะสิบสี่ x ลบยี่สิบสี่ครับมันสามารถแยกตัวประกอบออกมาเป็น ตัวตั้ง หารด้วยตัวหาร เท่ากับผลหาร เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเขียนเป็นตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณด้วยผลหาร แต่เนื่องจากผลหารที่เราได้นั่นน่ะมันสามารถแยกประกอบพหุนามแบบสามพจน์ อะไรคูณกันได้ลบสิบสองบวกอะไรได้ลบหนึ่งได้อีกนะครับจึงกลายเป็น x บวกสองคูณด้วย x ลบสี่ x บวกสาม ทำความเข้าใจนะครับนี่คือคำตอบของข้อที่สิบครับ